อ้าวสวัสดีครับ เปิดศักราชอีกหนึ่งหน้างานครับ ทีมงานสายโหด ทาง สว่างวีระวงศ์ คูโบต้า M9540 หนึ่งลำ แล้วก็ฟอร์ด 6610 หางกัน ปะปา เทอร์โบลำหนึ่งแล้วก็มี ฟอร์ด 6610 มาจาก ทางหม้อวนอีกหนึ่งลำครับเดี๋ยวทายท่านผู้ชม วันนี้3ลำจัดหนักจัดเต็มโอ้ยเจ้าสีทายลูกสีทายพ่อผุนพ่อกับม่างก็ไม่ทั้งผุน ลูกกับม่างต่อทั้งพี่ โอ้ยพ่อกับลูกเหตุงานน้ำกันจะได้บ่หันหน้าด้วยกัน เอ้า ปวด เมื่อนาย่านแต่ผ้าเมียมาทายน้ำอยู่ผุน มัน รักพ่อเสียดายลูกนะ อยากทายลูกอยากทายพ่ออยากทายพ่ออยากทายลูก เอาไปเสียเอาฟงดง งานเคียลิงครับ โหกกศาสตร์ แต่ว่าแกนปันหัววิหลอนยังวะ เอา เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอา โอ้ เฮ็ดหัวหน้าบับ นี่ โอ้ เอาถอยไปตั้งหลัก อย่ายำงูมานี่ได้อล่ะ เท่าแก มาแล้วโอ้ยตื่นตะกะแตนหามเลย โอ้ยว่าแม่นยังเต้นตำตา เอา เจ้า6,010อีกคันหนึ่งอยู่ไกลแห้งครับเดี๋ยวสิไปไทยพระป่าเราหอยหางสีพร้อมเลย อ้าวพอครับลูก เฮ้ยเอา เอา เอา เอาเอาเอาไอ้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  ไอ้ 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 โอ้โหถอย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 โอ้กดเน็กคอไปเลย บ้า เอาว่าได้เวียนตำตัวเนี้ยนี่ตำเดินหน้าว่าได้หวดลงข้างหลัง เอา เริ่มแปดเริ่มแปดแล้ว จั่ว นี่ เออ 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 ออกว่าละเอา นี่ ลูดลบหลังเบิ่งก็ได้ตัวละว่า เฮ็ดดงเป็นไฮ่นาเด้ เอ้า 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 นั่น ไล่ดีกีอีก เฮ็ดเขา บึ้ม เอ้า ถอย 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 กด นี่ เกิด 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 เอ้า ยอม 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 วันหาสาวหางเครื่อง โอ้ บับ บับ เออ เออ เอ้า เข้าทางใน เต้นดงรถบัดหนึ่ง โอ้ เอา ลูกสองเผ่า พ่อเผ่าเดียว เอ้า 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 เท่านั้นเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ เอ้า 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 พุ่นครับ ลำหนึ่ง 6010 ถอยหลัง ถอยหลังไปตั้งหลักประตู อ้าว หนึ่ง สอง ห่วย โอ้ย นับให้พร้อม เกิบ เกิบ เอ้า เอ้า ปราสาทเขาคักเด้นี่ ถ้าแม่นสมัยเฮ็ด บักม่วงแผ่นสมัยโบราณนี่ เขาดงนี่พ่อเลยนี่ซ้ำสิตาก บักม่วงแผ่น ผู้เมื่อนี่เขาใช้แพยาง กับถ้วยโฟมมาแต่โอ้จานโฟมโอ้ ถอยไปตั้งหลัก อ้าวไปแล้ว มามามาพาเอิงขั้นนี่บัดนี้ พญายหางกัน ป้าป้าเพิ่นเอาไว้อยู่กงไม้ป้าป้า โอ้ โอ้ โอ้ไปซิกไปเลยโอ้แน่นอน โอ้ โอ้ บักขี้เราฟงไปเลย ดินแกนเนี่ยนี่เขาว่าให้เอาแต่ลูกนาลงว่าซั่น มันจะต้านดินว่าซั่นว่า ลูกดากจะไปเอาลงได้ว่าซั่น เห็นเพิ่นคอมเมนต์นะครับ แม่นความเพิ่นอยู่เด้ถ้าเฮาเอาลูกนาลงมัน ก็เข้าดีเอาลูกดากมันอาจสิเด้งขึ้นนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม